สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตัวรุ่นจากบริษัท MICHGA นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA YARIS สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ใน TOYOTA YARIS สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าหน้าจอเดิมๆของเขาเป็นยังไงกันบ้างติดตามผมมาครับ สำหรับในผลิตภัณฑ์ TOYOTA YARIS สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ในตัวนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่แผ่น ซี ดี ที่อยู่ด้านบนนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องที่ ปรับความแรงของพัดลมนะฮะ แล้วก็มีตัวปรับทิศทางลม นะครับ ส่วนในรุ่นนี้ยังไม่มี control พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในสำหรับในตัว TOYOTA YARIS สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นสำหรับในจอ Android ตรงรุ่นที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นได้เป็นจอที่เป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็น จอ ไอ พี เอส ขนาด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีตัวเฟรมที่เป็นพลาสติกนะครับ สีเทาดำนะครับ ออกจากด้านๆนิดนึงนะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ด้านบนก็มีจะ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ด้านนี้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยในเนื้อเฟรมก็จะมีตัวโครงสร้างที่เป็น จอ Android เนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็พลาสติกนะครับเฟรมนี่ก็คล้ายๆกันนะครับ มีกิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็มีกิ๊บล็อกเล็กๆอีกนะฮะใน เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวนะครับ ในตัวนี้ก็จะ เราจะทำการใส่เป็นตัวจอ MICHGA ที่ว่าเป็น ที สาม แอล Plus นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่มี ROM นะครับขนาด สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็มีแรมขนาด สอง กิกนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในระดับที่ดีสามารถเล่น YouTube Google Map นะครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ เรามาดูกันว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยในตัวของเขาเองเนี่ยถ้าเราใส่กล้องถอยหลังด้วยจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับในกล้องถอยหลังเนี่ยนะครับ เราก็นำมาไว้ที่บริเวณป้ายทะเบียนบริเวณนี้นะครับ ก็จะ โชว์มาเฉพาะเครื่องวงกลมชิ้นนี้นะฮะ ถือว่าเป็นกล้องถอยหลังที่ ค่อนข้างมาตรฐานทีเดียวนะครับ สำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่นเนี่ยนะครับก็มีอยู่มากมายนะครับในตัวของบริษัท MICHGA นี่ก็ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะครับสามารถเลือกสเปคนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น ROM ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หกสิบสี่ นะครับ สามสิบสอง นะครับหรือว่า สิบหก ก็ได้นะครับเลือก ROM นะครับได้ตั้งแต่ แปด core นะครับเป็น พี เอ็กซ์ หก เป็น หก core นะครับหรือเป็น สี่ core แบบต่างๆ ก็ยังได้ และยังสามารถเพิ่ม option เป็นรุ่นที่ใส่ซิมโทรศัพท์ได้ด้วยสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตัวรุ่นจากบริษัท MICHGA นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ผมเอโก้ลาก่อนสำหรับจอ Android ตัวรุ่นจากบริษัท MICHGA Toyota Yaris สองศูนย์ศูนย์หก รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ